iPad Air 4 ของเรา สวย สวยจริงๆ อ้าวแล้วทุกคนตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับ Channel Tig Thames ย้ำนะครับ Channel Tig Thames วันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิว iPad อีกแล้วนะ คือแบบวันนี้ใช่ไหม เป็นวันเปิดขายวันแรกวันที่ 23 เลย เทมก็แบบตื่นแต่เช้าเลย8:30ทำตัวเสร็จสรรพให้เรียบร้อยไปซื้อเลยมา เราก็ได้ของมาแล้วนี่ iPad Air 4 สี Sky Blue นี่เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยครับ อันนี้เป็นรุ่น 64 กิก Wi-Fi นะครับ ดูสิ ดูสิ เฮ้ยจุบไอ้เว้ยเฮ้ยจุบไอ้ นี่ โอ้ โห นี่ iPad Air 4 ของเรา สวย สวยจริงๆ นี่นะครับ โอ้โห สวย สวยมาก สวยมาก โอ้ นี่สี Sky Blue นะ ชึบเอียงซ้ายเอียงขวาให้ดูนี่ หน้าตามันคล้ายๆ iPad Pro ปี 2018 แบบ เกือบ 100% เลย นี่ข้างในก็จะมีคู่มือสำหรับผู้ใช้ใหม่ซึ่ง เราก็พอรู้เรื่องแล้ว นะ นี่สอนใช้เป็นภาษาต่างๆ นี่ แล้วนี่ก็คือ แถมมากับทุก อุปกรณ์ นี่ สติกเกอร์ใบอะไรต่างๆนะ หมดแล้ว ใบอนุญาตต่างๆ นี่ทีเด็ดข้างใน หัวปลั๊กขนาด 20 วัตต์ คือดีครับ คือดี นี่ แล้วก็สายชาร์จเป็น C2C นะ ได้ทั้งชาร์จเร็ว ส่งข้อมูลเร็ว โอ้โห คือแบบ นี่ครับ คือเทคโนโลยีปี 2020 อย่างแท้จริง นะ ข้างในนี้ก็หมดแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้ ซื้อนี่มาด้วยครับ เพราะว่า iPad Air 4 รุ่นใหม่เนี่ย ใช้ร่วมกับ Apple Pencil 2 แกะพร้อมๆกันเลย แกะพร้อมๆกันเลย มา ก็นี่ใบนี้เหมือนเดิมนะครับ สอนใช้งานอะไรเบื้องต้นก็ Tig Thames มีรีวิวไว้แล้ว ดูได้ นี่นะครับก็ปากกาก็ Tig Thames เคยรีวิวไว้แล้ว กดดูเลย กดดูเลย Tig Thames ดูอยากใครอยากดูรีวิวเต็มมีอะไรแบบ นั่นแหละ ก็อันนี้ก็ เดิมๆก็ Tig Thames เคยรีวิวไว้แล้วนะครับ อย่างที่ทุกคนก็รู้อยู่นะ ไปดูได้ นี่ก็คือ ปากกา มา เปิดเครื่องเลยกว่าพระเอกของเรานะ คือแบบสียังก็สีสวยนะเขาคือพี่พนักงานเขาบอกด้วยว่าสีสกายบลูเนี่ยขายดีที่สุดเลยมา เราก็จะลองเปิดเครื่อง นี่เราก็มาถึงขั้นตอนการเปิดเครื่องใช้งานครั้งแรกกันแล้วนะครับ นี่ ภาษาเลยเลือกภาษาได้ มาแล้วก็เราก็จะมาอยู่ในทีเด็ดของ iPad Air ก็คือใช้ระบบรักษาความปลอดภัยแบบ Touch ID นะครับ เขาก็เลยให้เราเริ่ม Set Touch ID มาแล้วก็เขาจะให้เรากลับด้าน iPad แล้วก็ Set Another Finger เราก็จะมาพูดถึงสเปคคร่าวๆกันนะครับ เป็นหน้าจอแบบ 10.9 นิ้ว แล้วก็ อัตรา refresh rate 60 Hz นะครับ แล้วก็กล้องหน้า 7 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 12 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอได้ถึง 4K 60 เฟรม per sec เลยนะครับ คือแบบ สุดจริงๆครับ สุดจริงๆ แล้วก็ จะมาพร้อมกับชิป A14 Bionic ซึ่งเป็นชิปที่มี จำนวนคอ CPU 6 คอ 4 คอเป็นแบบประหยัดพลังงาน แล้วก็อีก 2 คอแบบเพิ่มประสิทธิภาพ แบบเร่งประสิทธิภาพได้สูงสุด แล้วก็ GPU อีก 4 คอครับ ก็ถ้าใครอยากเห็น Channel Tig Thames เอามา vs กับ iPad Pro 11 นิ้วก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ คือคอมเมนต์เลยคอมเมนต์เลย แต่ Tig Thames ทำให้แน่นอน จะจัดแน่นอนครับ เอามา vs กันให้ตรงๆสำหรับคนที่กำลังคิดว่า เอ๊ะ พอที่ Air หรือจะไปต่อที่ Pro มา งั้นวันนี้ Tig Thames ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ